พร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับพี่ตั้มพิชิต ไชยมงคลครับ
สวัสดีพี่น้อง ที่เคารพทุกท่านครับ พี่น้องที่อยู่ที่นี่พี่น้องที่ ดูการไลฟ์สดอยู่ที่บ้าน วันนี้วันที่ 5 มีนาคม 2567 เป็นวันสื่อมวลชนสากล เป็นวันสื่อมวลชนประเทศไทย นะครับแล้วก็เป็นวันที่2ที่ทักษิณไม่ใช่สิเป็นวันที่2ที่เศรษฐาชินวัตรเดินทางไปต่างประเทศ วันนี้ กลายเป็นว่ารัฐบาล บริหารประเทศภายใต้ที่ไม่มีนายกรัฐมนตรี ภายใต้สิ่งที่ หลายคนกังวลใจว่าจะเกิดอำนาจทับซ้อน อำนาจทับซ้อนเพราะว่า เศรษฐาทวีสินเดินทางไปต่างประเทศไปออสเตรเลียไปเยอรมันไปฝรั่งเศส10 วัน ในขณะเดียวกัน เรื่องของ ยิ่งลักษณ์ชินวัตร ได้กลับมาถูกพูดอีกครั้งที่จะบอกว่าเดินทางมาเมืองไทยคนที่รักษาการนายกรัฐมนตรีคือภูมิธรรมเวชยชัย วันนี้ภูมิธรรมก็พูดเรื่องนี้ วันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมทวีสอดส่องก็พูดเรื่องนี้ เอาทวีสอดส่องก่อน ทวีสอดส่องบอกว่า ยิ่งลักษณ์ชินวัตร ยังไม่ยื่นขออภัยลดโทษเป็นการส่วนตัว แต่ถ้าจะยื่นก็ต้องยื่นผ่านกระทรวงยุติธรรม ให้เป็นไปตามกฎหมาย ความหมายก็คือว่า นี่คือใบเบิกทางที่ทวีสอดส่องได้เตรียมการเพื่อให้ยิ่งลักษณ์ชินวัตรใช้ตามกระบวนกฎหมายที่อ้างเหมือนกับทักษิณอ้างว่าใช้ตามกฎหมายใช่ไหมพี่น้อง มันเหมือนถูกเตรียมกันมา ถูกเตรียมกันมาเหมือนกับว่า พอยิ่งลักษณ์กลับมาคนที่ต้องจัดการก็คือภูมิธรรมเวชยชัย ดังนั้น10 วันที่เศรษฐาไม่อยู่คือ10 วันที่ต้องจับตาดูเป็นพิเศษ วันนี้เศรษฐาทวีสินไม่อยู่เมืองไทย คนที่มีอำนาจคือภูมิธรรมเวชยชัย ภูมิธรรมเวชยชัยพูดวันนี้บอกว่าต้องเร่งคืนความเป็นธรรมให้กับยิ่งลักษณ์ชินวัตร ภูมิธรรมในฐานะรักษาการนายกรัฐมนตรี ในฐานะคนของรัฐในฐานะรองนายกรัฐมนตรี ภูมิธรรมพูดในฐานะรัฐ พูดในฐานะรองนายกบอกว่า กระบวนการทางกฎหมายของยิ่งลักษณ์จบลงแล้ว ต่อไปนี้ ยินดีต้อนรับยิ่งลักษณ์เดินทางสู่ประเทศ ภูมิธรรมก็รักยิ่งลักษณ์เช่นเดียวกันเหมือนที่พี่น้องรัก นี่ภูมิธรรมพูด และภูมิธรรมบอกว่าก็พร้อมที่จะคืนความเป็นธรรมต่อจากนี้จะคืนความเป็นธรรมให้กับยิ่งลักษณ์ชินวัตร นี่พูดในฐานะรัฐนะ ภูมิธรรมลืมไปว่า ตัวเองคือเจ้าหน้าที่ของรัฐ ตัวเองเป็นคือผู้บริหารประเทศในฐานะ รองนายกรัฐมนตรีและในฐานะรักษาการนายกรัฐมนตรี คุณจะมีความชอบส่วนตัวกับยิ่งลักษณ์ คุณจะเป็นขี้ข้ายิ่งลักษณ์หรือเป็นขี้ข้าทักษิณก็แล้วแต่ แต่วันนี้คุณอยู่ในฐานะผู้บริหารประเทศใช่ไม่ใช่ ผู้ที่ทำหน้าที่บริหารประเทศ จะมาใช้ความรู้สึกส่วนตัว มาคืนความเป็นธรรมให้ยิ่งลักษณ์ ผู้ต้องขังหนีเรือนจำได้อย่างไร คุณพูดในฐานะรัฐ รัฐต้องสร้างความเป็นธรรมให้กับกระบวนการยุติธรรมมากกว่าไม่ใช่เหรอ ยิ่งลักษณ์ผลคดี ถูกศาลยกฟ้อง เพียงคดีไม่กี่คดีแต่ยังมีคดีจำนำข้าวที่ศาลพิพากษาให้ยิ่งลักษณ์ติดคุก5 ปี คดีมันถึงที่สุด คดีถูกพิพากษาไปแล้วเหลือแค่ยิ่งลักษณ์มาติดคุกเพราะบุญทรงก็ติดคุกคนอื่นก็ติดคุก ความหมายคือว่ายิ่งลักษณ์ไม่ได้รับความเป็นธรรมตรงไหน คนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมสิ่งที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมคือประเทศไทยและชาวนาไทยไม่ใช่เหรอ ในฐานะรัฐ ในฐานะผู้บริหารประเทศ ภูมิธรรมเวชยชัยต้องคืนความเป็นธรรมให้กับคำพิพากษาไม่ใช่ให้กับยิ่งลักษณ์ชินวัตร การที่มาพูดแบบนี้ ก็เท่ากับเปิดสัญญาณไฟเขียวพร้อมที่จะอ้าแขนรับให้ยิ่งลักษณ์เดินทางกลับมาเมืองไทยโดยที่ไม่ต้องติดคุกเหมือนพี่ชายใช่ไหมครับ เศรษฐาทวีสินก็ออกมาการันตีทักษิณชินวัตร ในขณะที่ภูมิธรรมรักษาการ นายกรัฐมนตรีก็ออกมาเรียกร้องขอความเป็นธรรมให้ยิ่งลักษณ์ทั้งที่ยิ่งลักษณ์ยังไม่กลับเมืองไทย ความหมายก็คือว่า ประเทศไทยรัฐบาลชุดนี้คือรัฐบาลเฉพาะกิจที่ดูแลเฉพาะครอบครัวชินวัตรหรือไง รัฐบาลกำลังจะทำลายกระบวนการทุกอย่าง ทำลายความเป็นรัฐทุกอย่าง วันนี้ไม่ใช่แค่ทำลายกระบวนการยุติธรรม แต่นี่คือการทำลายความเป็นรัฐ เพราะรัฐในฐานะผู้บริหารประเทศ คุณไปการันตีนักโทษหนีคดีที่หนีอยู่นอกเรือนจำหนีอยู่ต่างประเทศ แล้วคุณในฐานะรัฐ ออกมาส่งเสียงบอกจะเร่งคืนความเป็นธรรมให้กับคนไม่กี่คน ซึ่งคนนั้นคือเจ้านายของคุณ คุณเป็นขี้ข้าเขา คุณอย่าใช้ความเป็นขี้ข้ามาตัดสินความถูกต้อง วันนี้คุณพูดในฐานะรัฐคุณต้องลดความเป็นเจ้านายและก็บ่าวลง ใช่ไม่ใช่ คุณจะชอบยิ่งลักษณ์ชอบทักษิณก็แล้วแต่แต่ในฐานะรัฐสิ่งที่ต้องคำนึงมากที่สุดคือผลประโยชน์ของประเทศไม่ใช่ผลประโยชน์ของทักษิณและยิ่งลักษณ์ วันนี้ความเป็นรัฐคุณทำลายกระบวนการทุกอย่าง มันไม่มีหรอกครับ คนที่มาบริหารประเทศแล้วมาคืนความเป็นธรรมให้ผู้ต้องขังเพียงคนไม่กี่คนคำถามก็คือว่าผู้ต้องขังอื่นน่ะ ยิ่งลักษณ์ชินวัตรโดนคดีจำนำข้าวชาวนาที่เขาล้มละลายที่เขาผูกคอตายไป15ศพ จากการจำนำข้าวตามนโยบายของยิ่งลักษณ์คุณไปคืนความเป็นธรรมให้เขาได้ไหม มูลค่า 1.3 แสนล้าน ที่รัฐต้องเสียไปประเทศเสียไปคุณคืนความเป็นธรรมให้ประเทศได้ไหมคุณภูมิธรรม พอคุณโกงเสร็จ ผ่านกระบวนการเสร็จคนอื่นติดคุกคนที่ร่วมขบวนการโกงกับคุณติดคุกหมดคุณหนีออกนอกประเทศอยู่คนเดียว วันนี้รัฐบาลภายใต้การบริหารของพรรคเพื่อไทยคุณมีอำนาจ คุณกลับมาเรียกร้องขอความเป็นธรรมให้คนหนีคุก ไอ้คนที่ติดคุกอยู่ล่ะ จากคดีเดียวกันที่ยิ่งลักษณ์โดน ไอ้คนนั้นไม่ได้รับความเป็นธรรมเช่นเดียวกันใช่ไหม นี่ความเป็นรัฐมันล้มเหลว มันเป็นรัฐบาลเฉพาะกิจ มันเป็นรัฐบาลเฉพาะกิจที่ดูแลเฉพาะผลประโยชน์ ความหมายก็คือว่าเขาจะทำทุกอย่าง ทำทุกประตูช่องทางเพื่อเอาเจ้านายกลับมาให้ได้ เงื่อนไขเดียวที่กลับมาแล้วไม่ต้องรับโทษหรือรับโทษไม่ตรงกับพี่ชายก็คือการกักขังนอกเรือนจำมีเงื่อนไขเดียว เพราะไม่งั้น ทุกช่องทางพี่ชายใช้หมดแล้วตั้งแต่ป่วยตั้งแต่อายุ70ทุกเงื่อนไขพี่ชายใช้ไปหมด เหลือระเบียบข้อเดียวที่ออกมาตอนพี่ชายเดินทางมาถึงแต่พี่ชายไม่ได้ใช้เพราะมีพี่น้องประชาชนออกมาคัดค้าน ถ้าเขาเดินทางกลับมารอบนี้ภายใต้การดูแลของรัฐบาลเพื่อไทย ภายใต้การดูแลของเศรษฐาทวีสินภายใต้การดูแลของภูมิธรรมเวชยชัยที่การันตีว่าต้องคืนความเป็นธรรมให้ มันไม่แปลกเลยที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมทวีสอดส่อง จะเร่งใช้ระเบียบการกักขังนอกเรือนจำนั่นหมายความว่ายิ่งลักษณ์ก็จะไม่ได้อยู่ในเรือนจำเช่นเดียวกัน ประเทศไทยก็จะเกิดการเว้นวรรคกฎหมายเพื่อดูแลคนสองคน ประเทศนี้ไปรอด ถ้าดูแลทักษิณชินวัตรกับยิ่งลักษณ์อย่างนั้นเหรอ เราจะเอาประเทศเป็นตัวประกันเพื่อให้ทักษิณกับยิ่งลักษณ์ไม่ต้องถูกดำเนินคดีไม่ต้องติดคุกอย่างนั้นเหรอ ผมถามพี่น้องอะ พี่น้องยอมได้ไหม หลับตาข้างหนึ่งหน่อยได้ไหม ให้ประเทศเดินหน้ายิ่งลักษณ์กลับมาไม่ต้องติดคุกเอาไหม เลิกชุมนุมกลับบ้านเลย ความหมายคือว่าประเทศมันต้องเดินหน้าภายใต้ระบบยุติธรรมที่เป็นธรรมใช่ไหมครับ เมื่อระบบยุติธรรมเป็นธรรมมีความเท่าเทียมกัน ประเทศก็เดินหน้าได้คุณไม่อายนักสู้คนอื่นเขาเหรอ คุณไม่อายคนที่ต่อสู้ คนเสื้อแดงที่แขนขาดขาขาด ติดคุกบ้านแตกสาแหลกขาด คุณบอกจะมานำเขาในการต่อสู้ คุณก็ไม่มานำหลอกให้เขาติดคุก ยิ่งลักษณ์บอกจะมาติดคุกพี่บุญทรงรอหน่อยเดี๋ยวหนูใกล้ถึงศาลแล้ว สรุปบุญทรงติดคุกฟรี ยิ่งลักษณ์หนีออกนอกประเทศไปประเทศกัมพูชา วันนี้จะกลับมาบอกขอความเป็นธรรม รัฐบาลกำลังจะสร้างความเป็นธรรมให้คนคนเดียว แล้วคนที่ต้องสูญเสียไป พี่น้องพันธมิตรที่ต่อสู้ พี่น้องพันธมิตรที่โดน ยึดทรัพย์ ล้มละลาย เขาก้มหน้าเดินตามกระบวนการยุติธรรมเพื่อพิสูจน์เพื่อประดุงไว้ซึ่งเสาหลักของประเทศ ไม่ใช่เขาไม่เห็นด้วย เขาอาจจะฝืนใจ เขาอาจจะเสียใจแต่เขายอมรับให้ประเทศเดินหน้าได้เพราะต้องเคารพในกระบวนการยุติธรรม นี่ต่างหากล่ะ นี่คือความเสียสละ แล้วคุณล่ะใครไปกลั่นแกล้งคุณยิ่งลักษณ์ให้หนีออกนอกประเทศครับ มีใครไล่ยิ่งลักษณ์ออกนอกประเทศไหม เขาหนีออกไปเองใช่ไหม หนีออกไปเองจะกลับมา ภูมิธรรมบอกว่าเราต้องมีที่ยืนให้กับพลเมืองของคนไทย ต้องมีที่ยืนให้กับพลเมืองของคนไทยทุกคน ยิ่งลักษณ์คุณก็กลับมา แต่ต้องเข้าคุกตามกระบวนการยุติธรรมของเมืองไทย มันไม่แปลกเลย ต้อนรับยิ่งลักษณ์อย่างดี เราก็พร้อมต้อนรับถ้ายิ่งลักษณ์ เคารพกระบวนการยุติธรรมใช่ไหมครับพี่น้องครับ แต่นี่ยังไม่กลับมาเลย ปีกองเริ่มดังขึ้นยังไม่กลับมา แค่ศาลฎีกาคดีสุดท้ายบอกยกฟ้อง ปีกองที่เป็นอำนาจรัฐ ภูมิธรรมเป่าปีเศรษฐาตีกอง เสียงเริ่มดังกระหึ่มบอกสร้างความเป็นธรรม เศรษฐาเป่าปี เศรษฐาตีกองภูมิธรรมเป่าปีเป็นมโหรีงานอะไรไม่รู้ พี่น้องคิดเอาเองว่าจะเป็นมโหรีงานอะไร <laughs> เป็นมโหรีที่บอกจะคืนความเป็นธรรม เคยเห็นคนที่ มีอำนาจรัฐแล้วออกมาพูดแบบนี้ไหมฮะ ประเทศไทยมีประชากรเกือบ80 ล้านคน สรุปคนทั้งหมดในการแกล้งยิ่งลักษณ์ชินวัตรอยู่คนเดียวอย่างนั้นเหรอ คุณไม่อายเหรอ คุณไม่อายชาวนา ในการบริหารประเทศที่ผิดพลาดที่โกง คุณไม่อาย พี่น้องเกษตรกรที่คุณทำย่ำยีกับเขาเหรอ คนที่ติดคุกเรื่องนี้ คุณกลับมาเนี่ย คุณสะกดคำว่าบุญทรงเป็นไหม บุญทรงที่อยู่ในคุกอ่ะติดคุกเพราะนโยบายของคุณอ่ะ ถ้ายิ่งลักษณ์ได้รับความเป็นธรรมบุญทรงและข้าราชการที่ติดคุกอยู่ตอนนี้ก็ต้องได้รับความเป็นธรรมเช่นเดียวกันใช่ไหม แล้วจะมีกฎหมายไปทำไม จะมีคุกไว้ทำไม คำพิพากษาให้ยิ่งลักษณ์ติดคุก หนีออกไปไม่ยอมติดคุกกลับมาจะขอความเป็นธรรม พี่น้องคนยากคนจน ต่อสู้คดี ศาลยังไม่พิพากษาแต่ไม่มีเงินประกันตัวเขายังต้องติดคุกเลยใช่ไหม สรุปแล้วถ้าเป็นการเมืองมีอำนาจบารมีหนีออกจากคุก ส่งให้พรรคพวกลงเลือกตั้งในเมืองไทยพอมีอำนาจล้มล้างความผิดได้กระนั้นหรือเมืองไทย แล้วประเทศจะเดินต่อยังไง แล้วประเทศจะอยู่ยังไงถ้ากระบวนการยุติธรรมถูกฝ่ายบริหารบิดเบี้ยวแบบนี้ ใช้อำนาจบริหารในการบริหารโทษโดยไม่ให้ผู้ต้องขังต้องรับโทษ และเป็นผู้ต้องขังไม่กี่คนด้วย แล้วไปอ้างคนอื่นว่าคนอื่นก็ได้รับการลดโทษเหมือนกัน คนอื่นก็ต้องได้ คุณเอานักโทษคนอื่นเป็นตัวประกันนักโทษคนอื่นเขาอยู่ในเรือนจำเขาไม่ได้หนีไปแบบทักษิณแบบยิ่งลักษณ์ ดังนั้น10 วันที่เศรษฐาไม่อยู่ อาจจะเป็น10 วันที่ภูมิธรรมเวชยชัย สร้างกระบวนการอะไรบางอย่างเพื่อรองรับให้ ยิ่งลักษณ์เดินทางกลับเมืองไทยโดยไม่ต้องติดคุก วันนี้ก็พูดชัด คุณภูมิธรรมพูดชัดเจนมาก พูดเหมือนเป็น ทาสอยู่ในบ้านของทักษิณ คือพูดไม่อายว่าตัวเองนั่งอยู่ในทำเนียบรัฐบาล คือถ้านั่งบริหารประเทศอยู่บ้านจันทร์สองล่าจะไม่ว่า แต่อย่างน้อยคุณต้องดำรงไว้ซึ่งเกียรติภูมิความเป็นประเทศไทยความเป็นรัฐของประเทศไทยใช่ไหม มันมีที่ไหนอำนาจรัฐมาเรียกร้องความเป็นธรรมให้นักโทษทุจริตคอร์รัปชัน มันมีแต่อำนาจรัฐต้องจับคนโกงเข้าคุก ความสูญเสียความเสียหายจากนโยบายแบบนี้มันเรียกคืนได้ไหม ความเป็นธรรมที่สูญเสียกับประเทศ มันจะเอาคืนจากไหน เพื่อไทยใช้คืนได้ไหม ใช้คืนไม่ได้ แต่คุณบอกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมสองคำก็ยิ่งลักษณ์ไม่ได้รับความเป็นธรรมสองคำก็บอกว่าทักษิณไม่ได้รับความเป็นธรรม แล้วประเทศนี้ทำไมต้องไปรังแกทักษิณประเทศนี้ทำไมต้องไปรังแกยิ่งลักษณ์ถ้าคุณไม่โกงจะไม่มีใครจับผิดคุณเลย ปฐมบทของความวุ่นวายเกิดจากคุณโกงโดยไม่สนใจใครไงครับทักษิณชินวัตร คุณอยากแก้แค้นคุณโกงเชิงนโยบายวันนี้คุณกลับมาคุณก็โกงเชิงอำนาจ ใช้อำนาจทับซ้อนทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองรอดทำทุกอย่างให้น้องสาวรอด คุณจะมีอำนาจรัฐถึงแม้คุณจะมีอำนาจรัฐแต่ไม่ยิ่งใหญ่เท่าอำนาจของพี่น้องประชาชนแน่นอน ไม่เชื่อลองดู อย่างน้อยก็มีพวกเราที่ไม่ยอมใช่ไหมครับพี่น้องครับ ใครยอมก็ยอมไปพวกเราไม่ยอมใช่ไหม แล้วเชื่อว่าไม่ใช่แค่พวกเราไม่ยอม ความแค้นที่ ทำกับประเทศไทยทิ้งไว้10 กว่าปีกลับมาแล้วยังไม่สำนึกกลับมายังจะมาขอความเป็นธรรม วันนี้ต้องได้รับคำพิพากษาจากประชาชน ถ้ายิ่งลักษณ์กลับมา เดี๋ยวจะพาไปรับที่สนามบินเลยพี่น้อง ดูซิว่าจะเดินทางเข้าเรือนจำไหม ดูซิว่าเข้าเรือนจำเสร็จจะป่วยเป็นอะไรไหมจะไปนอนเฝ้าอยู่หน้าเรือนจำเลย ทักษิณชินวัตรใช้เวลา12 ชั่วโมงอยู่ในเรือนจำ หายออกไป แล้วไม่กลับเข้าเรือนจำอีกเลย ถ้ายิ่งลักษณ์กลับมา เดี๋ยวจะจัดหน่วยอาสาไปนอนเฝ้าอยู่หน้าเรือนจำเอาดีไหม มันต้องอย่างนี้เลย ทำไมต้องให้พี่น้องประชาชนออกมาเรียกร้องเพื่อความเป็นธรรมของประเทศคุณมีอำนาจรัฐ คุณเป็นผู้บริหารประเทศต้องคืนความเป็นธรรมให้คนทุกคนไม่ใช่ตั้งรัฐบาลเฉพาะกิจ นี่ไม่ใช่รัฐบาลเฉพาะกิจ หรือคุณตั้งตัวเป็นรัฐบาลเฉพาะกิจเป็นสุนัขรับใช้ทักษิณชินวัตร หรือว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆ อุ๊งอิ๊งออกมาพูด บอกว่าได้คุยกับคุณอายิ่งลักษณ์แล้ว เตรียมแผนที่จะเดินทางมาเมืองไทยอยากมาเมืองไทยแต่ไม่รู้จะเดินทางมาตอนไหน คุยกันอยู่ตลอด นักข่าวถามว่าจะเป็นแบบทักษิณโมเดลหรือไม่ อุ๊งอิ๊งบอกว่าไม่รู้ไม่แน่ใจเพราะว่ากรณีของคุณอายิ่งลักษณ์เป็นคนละคดีกับ คุณพ่อทักษิณ พี่น้องครับถึงแม้จะเป็นคนละคดีแต่เมื่อทำผิดก็ต้องติดคุกเช่นเดียวกันใช่ไหม ในเรือนจำไม่ได้กักขังเฉพาะคนทุจริตนี่ ในเรือนจำมีคนฆ่าคนตายมีคนค้ายามีคนกระทำผิดอื่นๆสุดท้ายก็ต้องรับผิดเช่นเดียวกันใช่ไหม คุณอย่ามาเบี่ยงประเด็นว่าพ่อกับอุ้งกับอาทำผิดคนละคดีกรณีของคุณอาเดี๋ยวมาเคลียร์กันมันเป็นความไม่เข้าใจกัน มันไม่เข้าใจตรงไหน ผมถามอะ สรุปแล้วสิ่งที่ยิ่งลักษณ์ทำผิดเนี่ยมันเป็นความไม่เข้าใจกัน ผมงงมากตรรกะแบบนี้ ใครไปไม่เข้าใจกับยิ่งลักษณ์ หรือว่าคุณโกงจนไม่เข้าใจตัวเองยิ่งลักษณ์ชินวัตร ใครไม่เข้าใจ ไม่ใช่เรื่องใครขัดใจกับใครแต่เป็นเรื่องทุจริตคอร์รัปชันซึ่งเป็นภัยของประเทศ ดังนั้นอย่าพยายามเบี่ยงประเด็นมาเป็นความขัดแย้งส่วนตัว เรื่องนี้เป็นความขัดแย้งเกี่ยวกับประเทศเพราะคุณทุจริตคอร์รัปชัน ไม่ใช่เรื่องทะเลาะกับใครไม่ใช่คนไปตีหัวคุณคุณไปตีหัวใคร แต่มันเป็นเรื่องหลักการของการโกงประเทศเมื่อโกงประเทศก็ต้องรับโทษตามกระบวนการกฎหมายของประเทศใช่ไหม คุณจะมาอ้างได้ไงว่าเป็นการเข้าใจผิดกัน ดังนั้น ผมยินดีและเรียกร้องให้ยิ่งลักษณ์รีบเดินทางกลับมา เงื่อนไขเดียว ยิ่งลักษณ์กลับมาก็ต้องติดคุกใช่ไหมครับพี่น้อง อย่ามาอ้างเรื่องว่ายิ่งลักษณ์ชินวัตรได้ทำคุณงามความดีให้กับประเทศ นอกเหนือจากสถาปนาจังหวัดหาดใหญ่เป็นจังหวัดหนึ่งของประเทศแล้วนอกนั้นไม่มีความดีอะไรเลย อุ๊งอิ๊งจะเดินทางไปกัมพูชาวันที่ 18-19 มีนาคม ไปในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทย จะไปเจรจาว่าความกรณีที่หลายท่านเป็นห่วง ดังนั้น เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เราติดตาม อย่างที่บอกไปพี่น้องครับระบอบทักษิณหลังจากที่ทักษิณกลับเข้ามาเริ่มฟื้นคืน อภินิหารแรกคือทักษิณไม่อยู่ในเรือนจำอภินิหารที่สองคือ อุ๊งอิ๊งกำลังจะเป็นตัวแทนของรัฐไปเจรจาเรื่องพื้นที่ทับซ้อน เราบอกว่านี่ไม่ใช่พื้นที่ทับซ้อน ถ้ายอมรับว่าเกาะกูดเป็นของประเทศไทยพื้นที่แหล่งปิโตรเลียมก็ไม่ใช่พื้นที่ทับซ้อนเช่นเดียวกันใช่ไหม มันไม่มีหรอกเจรจาผลประโยชน์ก่อนค่อยมาขีดเส้นแบ่งแดน เกาะกูดเป็นของไทยทะเลรอบๆเกาะกูดก็ต้องมีอาณาเขตเป็นของไทยใช่ไหม ถ้าเราไปยอมรับบอกว่าพื้นที่ทับซ้อนแหล่งปิโตรเลียมขีดมาเกาะกูดจะไม่มีชายหาดจะไม่มีทะเลเลย มีแต่ฝั่ง ประเทศไหนมีเกาะแล้วไม่มีหาดไม่มีทะเลบ้างครับพี่น้องครับ รัฐกำลังจะทำผิดมหันต์นี่ผิดกฎหมายเลยนะคุณไปแบ่งผลประโยชน์โดยไม่ดูเส้นแบ่งแดนเท่ากับเริ่มต้นของการกระทำผิด คุณใช้อำนาจไปในทางที่ผิดเพราะคุณไม่รู้เลยว่าคุณจะแบ่งประโยชน์กันตรงไหนกี่เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ยังไง วันนี้ทัพเรือเขาซ้อมรบ พลเรือเอกอดุง อดีตผู้บัญชาการกองเรือยุทธการ ซ้อมรบในพื้นที่ทับซ้อน แสดงแสนยานุภาพให้กัมพูชาได้เห็นว่ากองทัพเรือพร้อมที่จะปกป้องอธิปไตยของประเทศไทย กองทัพและทหารเขาไม่ได้สนใจฝ่ายการเมือง เพราะอธิปไตยของไทยมันสำคัญกว่าประโยชน์ของครอบครัวใดครอบครัวหนึ่งใช่ไหม มันมีแต่ฝ่ายการเมืองจะคุยผลประโยชน์แต่ทหารเขาต้องคุยเรื่องเขตแดนและอธิปไตย ดังนั้น เพื่อความชัดเจนในแผนที่ทลเราก็ไปแล้วกลาโหมเราก็ไปแล้ว กลาโหมตั้งใจไปหา สุทินคลังแสงนี่จะหลุดเป็นอนุทินอีกละ กลาโหมตั้งใจไปหาสุทินคลังแสงไปเพื่อสัญลักษณ์แต่ไปกลาโหมเราตั้งใจโดยลึกไปกระตุ้นให้ทหารที่สังกัดกระทรวงกลาโหมได้สำนึกในการรักษาอธิปไตยของประเทศไทยอย่าไปสนใจรัฐมนตรีอย่าไปสนใจนักการเมือง เราไปกระตุ้นทหาร เพราะถึงเวลานักการเมืองไม่ได้แบกปืนไปป้องอธิปไตยเหมือนทหารหรอก นักการเมืองจะกล้าขับเรือประมงออกไปรบอยู่หน้าน้ำหรือไม่ไม่รู้ วันนี้ทัพเรือเลยซ้อม แบ่งออกเป็น พื้นที่ทับซ้อนสีแดงและสีน้ำเงิน พื้นที่ทับซ้อนสีน้ำเงินคือฝ่ายไทย ป้องกันอธิปไตยไม่ให้ฝ่ายสีแดงลุกเข้ามานี่เขาก็แบ่งสีกันแบบน่ารักเหมือนกันนะ ดีนะไม่เป็นสีเหลืองกับสีแดง <laughs> เขาแบ่งเป็นสีน้ำเงินกับสีแดง นี่ขนาดซ้อมยังมีนัยยะ ในขณะเดียวกันทหารอากาศก็ส่งเครื่องบินบินออกมาวนรอบๆบริเวณเขตแดนที่จังหวัดตราด บทเรียนมันมีบทเรียนจากที่ไทยต้องเสียพื้นที่ เทือกเขาพนมดงรักบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีเกษอุบล บนบริเวณเขาพระวิหารบทเรียนมันมี ดังนั้นพอเกิดกรณีพิพาท ซึ่งก็แปลกมากเพื่อไทยมาบริหารทีไรทักษิณมีอำนาจทีไรเป็นกรณีพิพาทเขตแดนทุกทีเลย นี่มันจ้องจะขายประเทศอย่างเดียวเลยทักษิณชินวัตรเนี่ย พอขึ้นมามีอำนาจมีปัญหาอย่างเดียวคุณจะแบ่งผลประโยชน์ทันที กรณีเขาพระวิหารมันมีบทเรียนที่ทหารไทยต้องสรุปบทเรียนกัน วันนี้มีพื้นที่ทับซ้อนอีกแล้ว มีปัญหาอีกแล้วจากรัฐบาลเพื่อไทยอีกแล้ว จากทักษิณอีกแล้วทหารเขาเลยเตรียมความพร้อมโดยไม่รอคำสั่งจากฝ่ายการเมือง กองทัพเรือซ้อมรบยาวๆถึงเดือนมิถุนาเลยครับพี่น้องครับ เขาบอกว่ารบยังไงก็ซ้อมแบบนั้นใช่ไหม วิธีซ้อมรบคือการเตรียมความพร้อมในการรบที่ดีที่สุด ใช้ว่าซ้อมรบเพื่อได้เตรียมกำลังพลให้อยู่กับที่ในการเบิกอาวุธใช่ไหมพี่น้อง พอถึงเวลาก็เป่านกหวีดจากซ้อมรบเป็นรบจริงเลยใช่ไหมพี่น้อง นี่ทหารเตรียมพร้อมแล้วเราไปกระตุ้นได้รับแรงสะเทือนพอสมควร ดังนั้นพรุ่งนี้จะไปกระตุ้นฝ่ายการเมืองบ้างไปไหม พรุ่งนี้จะเดินทัพไปกระทรวงต่างประเทศ ไม่ต้องซื้อเครื่องบิน ไม่ต้องซื้อตั๋วเครื่องบินเพราะกระทรวงต่างประเทศอยู่ใกล้นิดเดียว พรุ่งนี้ 9:30 น.เราจะเดินทางไปที่กระทรวงต่างประเทศ กระทรวงต่างประเทศรับหน้าที่ในการเจรจาเรื่องเส้นแบ่งแดน ถ้ายึดตามรศ125ยึดตามพศ2450ยึดตามสนธิสัญญาฝรั่งเศสไทย ฝรั่งเศสสยามก็จะพบว่าเส้นแบ่งแดนนั้นมันจะไม่มีพื้นที่ทับซ้อน ข้อตกลงอื่นใดต้องยึด ข้อตกลงจากรศ125เป็นหลัก ถ้าผิดจากรศ125ข้อตกลงนั้นเป็นโมฆะ พรุ่งนี้เราจะไปยืนยันให้กระทรวงต่างประเทศอย่าหลงประเด็นต้องยึดหลักรศ125เป็นสำคัญ ต้องยึดสนธิสัญญาฝรั่งเศสสยามเป็นสำคัญใช่ไหม ถ้ากระทรวงต่างประเทศไปตั้งธงว่าต้องเจรจาเรื่องพื้นที่ทับซ้อนคุณตั้งธงผิดแล้วกระทรวงต่างประเทศ คุณตั้งธงในการคุยผิด ตั้งธงมาจาก MOU MOU มันผิดก็ต้องยกเลิก MOU ไม่ใช่ดันทุลัง พรุ่งนี้ 9:30 น.เราจะไปกระทรวงต่างประเทศ จะไปจนกว่าจะได้รับความชัดเจนดีไหมดี จะไม่ไปเหมือนทุกครั้ง ทุกครั้งยื่นหนังสือแล้วกลับ พรุ่งนี้จะไปจนกว่าได้รับความชัดเจนจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ ถ้าไม่ชัดเจนก็นอนค้างคืนที่กระทรวงต่างประเทศจะเป็นอะไรไป เราก็เอารถเครื่องเสียงไปเอานักดนตรีไปเอาทีมถ่ายทอดสดไปก็ตั้งเวทีที่นั่นไปเลยดีไหม <laughs> ผมมองหน้าพี่กิตแล้วพี่กิตโอ้ <laughs> พรุ่งนี้ 9:30 น.เจอกันครับพี่น้องครับขอบพระคุณครับ